สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผ่านช่องทาง YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ วันนี้มาโละสินค้าไปพร้อมกันนะครับ เนื่องจากสินค้า เหลือจำนวนไม่เยอะนะครับผมก็เป็นตู้เบส 18 นิ้วนะครับ ตะแกรงพลาสติกอยู่ 1 คู่นะครับ ด้วยฟิลเตอร์นะครับ มีฟิลเตอร์ด้านในอีกด้วยนะครับ เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ มีทั้งฝาหลังและก็ฝาบน อยู่ทั้งหมดอย่างละ 2 ใบนะครับ ด้านข้างนะครับก็ มี การกระแทกนะครับ การกระแทกทั้งเหลืออยู่ 2 ใบนะครับ ตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กนะครับ ภาพประมาณนี้เลยนะครับ สภาพด้านในนะครับก็ สวยๆประมาณนี้นะครับผม ไม้ไม่ผุไม่บวมนะครับ ใช้งานน้อยนะครับผม แต่2ตู้นี้นะครับ ผมได้เทสใส่ดอกนะครับ ก็ มีอาการนะครับลมออกช่วง ด้านหน้านะครับผมอาจจะต้อง ไปยึด ช่วงด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ไม่ใช่ด้านนอกนะครับ ด้านในนะครับ แกะดูนะครับ มันจะมีลมออกประมาณช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ ส่วนของด้านในนะครับ มันจะออกมาจากด้านในนะครับ ทำให้เวลาเปิด อาจจะฟังดูไม่แน่นนะครับ ก็วันนี้ขอขายราคาโหลดๆนิดนึงนะครับผม เพื่อให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ใบละ800 บาทพอนะครับ ส่วน อีกหนึ่งคู่นะครับ ดีครับตัวนี้เป็นขอบเหล็ก นะครับผม หูจับยกนะครับ ด้านในก็ เป็นเทอร์โบฝาหลังนะครับผมเทอร์โบฝาหลัง อีกหนึ่งคู่นะครับ เพจสเปคคอนสวยๆประมาณนี้เลยนะครับผมมีขอบเหล็ก ราคาใบละ 1,500 บาทนะครับผม ใบละ 1,500 บาทนะครับ ไม้ก็ไม่ผุไม่บวมนะครับ ใหม่ๆประมาณนี้เลยนะครับ มีใยแก้วด้านในให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นแหลกไม้นะครับ ขนาด 3U ลึก 22 นิ้วนะครับ ด้านในเขาจะตีเป็นเหล็กคานไว้นะครับ เป็นตัวนี้ไม่ใช่ไม้แท้นะครับ เป็นไม้แบบนะครับผม ไม้แบบนะครับ ตัวนี้ รับเองนะครับ300 บาทนะครับผม300 บาท แล้วก็ rack ขนาด 3U อีก1ตัวนะครับตัวนี้เป็นไม้แท้นะครับ มีอยู่1ตัวนะครับผม ตัวนี้ขนาดความลึกอยู่ที่18นิ้วนะครับผม18นิ้ว300บาทนะครับ สาย VCT นะครับทำสาย ไฟได้สายลำโพงได้นะครับผม ตัวนี้ สายขนาด2 คูณ 4นะครับสแควร์มิลลิเมตรสายใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขนาด50เมตรนะครับ ขนาด50เมตร
8ไปค่ะ 6 4ค่ะ
กองนี้นะครับ690พร้อมจัดส่งนะครับ notebook Acer นะครับ ขนาด1จิกนะครับ CPU นะครับเป็น Intel Pentium นะครับผม1จิกตัวนี้ ความจำน้อยนะครับ สนใจก็ ท่านไหนสนใจก็ราคานะครับ 1,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเพิ่มแรมได้นะครับผม มีกระเป๋าพร้อมนะครับเมาส์อยู่ในด้านในนะครับ Acer นะครับ ไปในส่วนของแหลมนะครับ ตอง8นาโนวานะครับ NV 007นะครับมีอยู่4ดอกนะครับ ดอกละ300 บาทนะครับผมสภาพประมาณนี้เลยนะครับNP นะครับคอม44นะครับผมคอม44พร้อมปาก สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ 1,000 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งไปเลยนะครับ ไปในส่วนของดอกลำโพง15นิ้วนะครับ Pro 4 Max นะครับ ซ่อม1ซ่อมหมวก1นะครับเดิม1นะครับ คู่นี้600 บาทนะครับ คู่นี้600 บาทนะครับ ดอกPCM นะครับ15นิ้ว500 วัตต์นะครับ สวยๆนะครับผมดอกเดิมๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม สวยๆประมาณนี้นะครับ คู่ละ 1,500 บาทนะครับตกดอกละ750เท่านั้นนะครับ ดอก K Power นะครับ 18 นิ้วนะครับผม ตัวนี้หนักปึกน่าจะไว้4นะครับตัวนี้ ก็ในส่วนของหมวก เขาเปิดร้อนๆไว้แบบนี้นะครับผม ใช้งานได้ดังปกตินะครับแต่ว่าในส่วนของไว้นะครับ มันนูนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่หมวกพอดีกับดอกลำโพง18 นิ้วนะครับมันก็จะค้ำตัวนี้นะครับ ทางที่ดี ก็เอาหมวกนะครับ ลำโพงประมาณ21 นิ้วนะครับให้มันค้ำอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือไม่ให้ถึงตัวไว้นะครับ ตัวนี้ถ้าไหนสนใจนะครับคู่นี้ 1,500 บาทนะครับผมใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ดอกลำโพงโครงหล่อนะครับ ดอกลำโพงโครงหล่อนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผม ดังหนึ่งนะครับผม ดังหนึ่งขาดหนึ่งนะครับ หน้าดอกก็ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งดอกก็ ประมาณนี้นะครับซ่อมหมวก ดังหนึ่ง ใช้ดังหนึ่งเสียหนึ่งนะครับ คู่นี้นะครับผม1,700 บาทนะครับผม โครงหล่อนะครับ ดอก MS นะครับ18 นิ้วนะครับผมใช้งานได้ทั้ง2ดอกนะครับสภาพก็ พอใช้ได้นะครับ หน้าดอกก็ประมาณนี้นะครับ คู่นี้สำหรับวันนี้นะครับ 1,000 บาทพอนะครับผม ดอก PR นะครับ PR Challenger 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับดอกเดิมไม่เคยซ่อมนะครับ ดอกละ 2,200 นะครับผม 2,200 บาทนะครับ ดอกโปรพัทนะครับมีอยู่3ดอก เป็นรุ่น 3,000 วัตต์2ดอกนะครับผม แล้วก็ 3,000 วัตต์ทั้ง3ดอกเลยนะครับผม ทั้ง3ดอกนะครับ หน้าดอกก็ สวยประมาณนี้นะครับ ราคาดอกละ 1,690 นะครับผมมีอยู่3ดอกนะครับ Power นะครับ Frog PA 4,000 วัตต์ ไม่เต็มนะครับตัวนี้15นิ้วข้างละ1เล่นได้นะครับ12นิ้วข้างละ2นะครับ 2,700 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ Power Amp นากาชินะครับผม300 วัตต์ เต็มนะครับผมน่าจะเกินนะครับ TR ข้างละ 8 คู่นะครับหม้อแปลงก็ ตัวนี้ซ่อมมาแล้วนะครับผมคาปา4ลูกนะครับ ตัวนี้ด้านซ้าย channel ซ้ายไม่ดังนะครับ แน่นๆประมาณนี้เลยนะครับ channel ขวาใช้งานได้นะครับ channel ซ้ายไม่ดังนะครับผม ตัวนี้นะครับ 2,500 บาทนะครับผม 2,500 บาทนะครับ จะส่งบวกเพิ่มนะครับผม 400 บาทนะครับ จะส่งบวกเพิ่ม400 บาท มิกเซอร์ allen นะครับก็ อยู่หลายคลิปแล้วนะครับผม ก็ ช่อง4เบานะครับ12ไม่ออกนะครับ15เบา16นะครับข้อแคก10 17 18สไลด์ฝืดนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตขาย 4,000 บาทนะครับ มาเลยมาเลย Power Amp นะครับวิทยา ซาวนะครับผม ตัวนี้รุ่น 2004 นะครับ18 นิ้วข้างละ2เล่นได้นะครับ ตัวนี้ TR นะครับข้างละ11 คู่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆไฟสูงประมาณนี้นะครับ ไฟแสดงสัญญาณหน้าจอไม่ติด 5,400 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ Power Amp Music นะครับหน้าลาย MOSFET 350 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ไส้ในก็ แน่นๆประมาณนี้เลยนะครับผม 2,900 บาทนะครับผม 2,900 บาท Power Amp She Audio FA 5001 นะครับ ใส่ในแน่นๆประมาณนี้นะครับอยู่ในคลิปหลายสัปดาห์แล้วนะครับผมตัวนี้ สำหรับวันนี้ก็ 6,900 พอนะครับผม 6,900 บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็ โทรหรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็วันนี้ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ